พามาดูรถไถครับดันดิน ตัวนี้เป็นแบบ ใบมีดครับคานบน L5018 ครับ รถไถรถ tractor คูโบต้าครับดันดินดูใบมีดครับโหดโหด นี่เป็นใบมีดแบบ ตัวนี้50แรงม้านะซีรีส์ L ครับ เหมาะกับ งานนาเนี่ย เอาใจสมาชิกที่ชื่นชอบรถไถรถ tractor ครับ เรามาดู การดันดินครับโดยใช้ ใบมีดแบบนี้นะครับที่เป็น คานยก ขึ้นด้านบนครับปกติจะเห็น ที่ติดมากับตัวรถจะอยู่ด้านล่างเนาะตัวนี้เป็นจะแบบ คานแบบนี้ครับนี่ มุมเงยมุมเสยนี่จะได้เปรียบครับเวลาที่ ดันนะ ลงคันนานะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ นี่ครับ ตัวนี้50แรงม้านะครับตามรุ่นเลย L5018 ครับรุ่นยอดนิยมครับ มีน้องเพิ่งหัดดันดินนะครับ นะ โอ้ยครับดู ให้ดูครับผานแบบนี้ ใช้งานยังไงเรามาดูครับของจริงเลย จัดไปครับ นี่หลายคนนะครับสอบถามเข้ามานะครับ ท่อนะท่อสูบนะที่ผมขายนะครับ ถ้าเป็นรุ่นแบบนี้นี่ติดตั้งไม่ได้ครับเพราะว่ายกไปนี่มันก็จะติดท่อนะครับนะ เป็นตัวคานแบบนี้ครับคานบนครับ ถ้าเรียกผิดต้องขออภัยด้วยครับนะมันจะเป็นระบบคานงัดแบบนี้ คล้ายๆกับตัวรถตักเนาะรถตักที่มันยกขึ้นนะครับถ้าทำบุงกีใส่เนี่ย ตักน่าจะตักมันได้นะโอ้ยดูครับ ดูการปาดครับ ถอยหลังแล้วก็ปาดให้เรียบแบบนี้ ตอนเข้ามาที่แรกครับ ผมนึกว่าเป็น L4018 ครับเพราะว่า ตัวใบมีดครับที่เป็นชุดยกเนี่ยมันบังตัว โลโก้แล้วก็ตัวรุ่นอยู่ พอเข้าไปดูใกล้ๆเป็น L5018 โอ้ยดูครับเนี่ย จังหวะการเสยงัดขึ้นแบบนี้ครับเห็นไหมข้อได้เปรียบของ ผานครับที่เป็นใบมีดดันดินยกนะครับขึ้นแบบนี้ ก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับเมื่อกี้คุยกับน้องเขาแล้ว มีการปรับเปลี่ยนนะ เดี๋ยวให้ดูสักอีกสักรอบสองรอบครับ นี่เพิ่งหัดดันนะครับเนี่ย นะเพิ่งหัดดันครับ ไม่กี่วันนี่ถือว่าโอเคเลย ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ทางคูโบต้าจะมี tractor ครับตัวใหม่ครับน้องใหม่ล่าสุดนะครับเปิดตัวนะเร็วๆนี้ครับเป็น ซีรีส์ M ครับ M6240 ครับ HUH นะครับนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับมาให้สมาชิกได้ชมอีกเช่นเคยครับจะเจาะรายละเอียดนะครับ รวมทั้งการใช้งานจริงนะครับโปรดติดตามนะครับ ทั้งทางช่อง YouTube chanawan ครับดูกันแบบชัดๆแบบตาแตกไปเลยนะ 4K แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเป็น ทางแฟนเพจครับ chanawan ใจมันรักนะครับก็ลองเข้าไปกดถูกใจกดติดตามนะครับ นะลาไปพร้อมกับคันนี้เลยนะครับตัวนี้ L5018 ครับ รถ tractor ครับหรือว่าบ้านเราก็ภาษาบ้านๆก็รถไถอะเนาะใช้งานครับเนี่ยในนา ไถพรวนครับนะ ถ้าภาษา สากลก็เป็น tractor ครับนะ ตามตัวเลยนะ โอ้ครับ โอเคนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ